ค้าเอามาไม่คมนะครับ ผมจะลองได้ให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ลักษณะนี้นะครับ แปลว่าไม่คมนะครับ คมไม่ดีนะครับ ตัดยังยากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางไหน ตัดยากครับดูใกล้ๆเลยครับนี่ครับลักษณะนี้แปลว่าไม่คมนะครับ มันไม่คมนะครับ ทีนี้ผมจะเนรมิตภายใน ไม่กี่นาทีนะครับด้วยเอชาเป็นเครื่องนี้นะครับอุปกรณ์ของเรามีดังต่อไปนี้นะครับคลายออกมาเลยครับ คลายออกมาเลยนะครับนี่ครับ คลายออกมานะครับ คลายออกมาเลยครับ นี่ครับเรียบร้อยนะครับ นี่คือฟันปัตตาเลี่ยนที่ยังไม่ผ่านการลับคมนะครับเป็นลักษณะนี้นะครับ นะครับ ทีนี้ผมจะโรยด้วยกาบเพชรนะครับกาบเพชรนี่ครับกระปุกละ120 บาทนะครับสามารถลับคมได้รับแบบแห้งไม่ต้องใช้น้ำมันนะครับแต่นะครับกาบที่ผมใช้ไปแล้วนะครับเราสามารถที่จะเอามารีนะครับรีขึ้นมาใหม่ได้นะครับ รีขึ้นมาใหม่นะครับรีให้เต็มหน้านะครับแล้วก็กวาดให้เสมอกันนะครับ 0943285950 นะครับสอบถามได้นะครับอาจารย์สอนเลยนะครับท่านไหนที่ต้องการเครื่องลับคมไว้ที่หลังร้านก็ได้หน้าร้านก็ดีบริการให้กับลูกค้า <coughs> โอ้ยโควิด-19 อ่ะ เราจะเริ่มต้นด้วยการจับนี่ครับจับง่ายๆนะครับใช้ตัวจับนะครับสวยๆงามๆนะครับ ซื้อเครื่องเราแถมตัวจับด้วยนะครับ แถมตัวจับแล้วก็รับสอนด้วยนะครับสอนฟรีนะครับตอนนี้สอนฟรีนะครับบาทหนึ่งก็ไม่เอานะครับอยากให้ได้วิชานะครับเอาเราจะเริ่มแล้วนะครับเริ่มแล้วนะครับ นะครับจับแบบนี้นะครับโอเคเรียบร้อย ไปแล้ว เครื่องของเรานิ่มนะครับไม่มีเสียงอะไรเลยนะครับนิ่มมาก เครื่องผมทำไม่นานนะครับทำนานไม่ได้นะครับ เดี๋ยวฟันของลูกค้าจะหมดคือคิ้วหมดนะครับลักษณะนี้คิ้วมีเยอะนะครับใช้อีกเป็นร้อยๆครั้งก็ไม่หมดนะครับ เพราะว่าเครื่องลับคมเอชาเพนเราไม่ทำเยอะครับทำน้อยๆนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10พอครับนะครับแค่นี้ได้แล้วนะครับ โอเคตัวล่างได้แล้วนะครับทีนี้เรามาเล่นตัวบนนะครับจับแบบนี้นะครับปึ๊บ นะครับขยับมานะครับให้มันเสมอกันนะครับเสมอกันนะครับ ช่างตัดผมนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับมีเครื่องลับคมไว้ร้านละ1เครื่องนะครับเอาไว้บริการให้กับเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆเอาไว้ทุกจังหวัดเลยนะครับผมจะเริ่มแล้วนะครับ มีคนสอบถามว่าทำไมง่ายจังเลยนะครับ ง่ายครับง่ายครับ ถ้าเป็นเครื่องของผมง่ายนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคนะครับน่าจะได้แล้วนะครับ อ้ายฮักเจ้าอีหลี ลีลาวดีน้องฮักอ้ายบ่ กะฮักคือกันละเนาะคันน้องบ่ฮักคงบ่กล้าเว้า เพราะว่า ไหนล่ะ แปรงปัดไม่มีเอาดับนะครับดับ เจ้าชนชั้นสูงเปรียบดังนกยูงอ้ายมันนกเจ้า เศร้าสาเลวตายาเว้าแบ่งชนแบ่งเผ่าเฮาคนคือกัน คันเบาจากสันก็ให้ยืนยัน
ลูกค้า
ได้บ่นอ
ลูกค้านิยม
นาง ให้ลีลาวดีเฮ็ดหยัง เว้ามาให้ฟังสิเฮ็ดให้ผ่าน หอมแก้มอายได้บ่โอ้ยกะอายคนเนาะไผสิกล้าปานนั้น เห็นบ่ล่ะเจ้าบ่หากันแค่อายให้หอมยังบ่เฮ็ดให้ อ้าวผมจะ ประกอบให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับไม่มีการตัดต่อนะครับ ไม่มีการตัดต่อเพราะว่าเล่นคอมไม่เป็นนะครับมีแต่ทำให้ดูเลยนะครับ ก่อนทำกับหลังทำนะครับ ก่อนรับคมกับหลังรับคมจะคมหรือไม่คมจะหน้าแตกหรือเปล่านะครับ เข่าเด้อเข่าเด้อโอ้ มีมาลึกกึกกึยมาลึกกึกกึยมาลึกกึกกึยกึกกึกกึยมาลึกกึกกึยมาลึกกึกกึยกึกกึยกึกกึยเพียงเพียง โอ้ยมาลึกกึกกึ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 ยเพียงเพียง ผมสวดมนต์ใส่แล้วมันต้องคมแน่นอนนะครับคมแน่นอน ก่อนที่จะดูว่าคมหรือไม่คมดูเลยนะครับนี่คือการหยอดน้ำมันที่ถูกวิธีหยอดหลายๆจังหน่อยนะครับ โอ้ ขออนุญาตอย่าหน้าแตกนะครับขอให้มันคมนะครับอายนะครับ1 2 3โอ้โหนะครับหน้าไม่แตกครับโอ้โห นะครับ0943285950นะครับ 0943285950นะครับอย่าว่าแต่2เส้นเลยครับ4เส้นนะครับ5เส้นก็ยังคมนะครับ นานครับตรงกลางด้วยครับ ครับ ตรงขวาด้วยครับ สนจิตสนใจนะครับ0943285950